ท่าที่สองนะคะเป็นการหายใจใช้ชายโครงนะคะ เรียกว่า lower costal breathing exercise นะคะ ให้คนจับตรงชายโครงส่วนล่างนะคะ ท่านี้จะต่างจากท่าเมื่อกี้ก็คือหายใจเข้าจะใช้เป็นชายโครงบานออกนะคะ หายใจออกก็คือชายโครงหุบเข้า หายใจเข้าชายโครงบานค่ะช้าลึกเต็มที่ หายใจออกชายโครงหุบลงเข้าไปหุบอีกค่ะออกอีกออกอีก ค่อยๆเข้าชายโครงบานลึก ออกยาวๆ เข้าช้าลึก ออกยาวๆ